สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารแบบนี้กับรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ กลุ่มสัมมาชีพชุมชนคืออะไร หลายคนอาจจะสงสัยกับคำนี้นะคะ กลุ่มสัมมาชีพชุมชน คือการรวมกลุ่มของประชาชนในชุมชน เพื่อประกอบอาชีพที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนตนเอง ผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม มีรายได้มากกว่ารายจ่าย และก็มีเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ฐานรากในชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งค่ะ ซึ่งที่บ้านโป่งเก้งพัฒนาตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มสัมมาชีพชุมชน หมู่บ้านโป่งเก้งพัฒนาขึ้น และตอนนี้ก็เป็นหนึ่งใน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ และมีผู้ใหญ่บุญเสริมทับอุ่นเป็นประธานกลุ่มค่ะ ตอนนี้ผู้ใหญ่อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ค่ะผู้ใหญ่คะอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยเล่าถึงกลุ่มของเราอะค่ะ กลุ่มสัมมาชีพชุมชนหมู่บ้านโป่งเก้งพัฒนาว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็จากการรวมตัวของสมาชิกในกลุ่มฮะซึ่งกลุ่มอยู่ในภายใต้หมู่บ้านโครงการอันเนื่องมาจากดำริของศูนย์ศึกษาห้วยทรายครับ
อืมค่ะ
อ่า ก็เลยรวมกลุ่มกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็มาพัฒนาเรื่องวิชาชีพของหมู่บ้านและตำบล
ค่ะ
ใกล้เคียงฮะ
ค่ะ
ก็เลยได้เป็นกลุ่มสมาชีพขึ้นมา
อืมเป็นกลุ่มสัมมาชีพแล้วเรารวมกลุ่มกันมาตั้งแต่ปีไหนคะเนี่ย
อ่ารู้สึกว่าผมได้เลือกตั้งผู้ใหญ่เมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะแล้วมาตั้งจับกลุ่มตั้งกลุ่มได้เมื่อปีห้าเก้า
อืมช่วงปีห้าเก้าเนาะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าและณปัจจุบันนี้มีสมาชิกกันอยู่กี่คนคะเนี่ย
ครับ อ่าจำนวนสิบสามรายครับ
อืมสิบสามรายทำอะไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมของกลุ่มสัมมาชีพชุมชนนี้
อ่า ด้านผลิตภัณฑ์ด้านไม้กวาดที่ชุมชนพอมีแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็เรื่องของกล้วยอบกล้วยตากตะวันยิ้มที่กลุ่มทำอยู่ฮะแล้วก็ยังมีอีกยังมีอีกหลายรูปแบบเรื่องจักสานจากแก้วแฝกเรื่องของ
อืม
มันมันหลายเรื่องฮะอยู่ที่นี่ครับ
<laughs> มีหลายเรื่อง
สามารถได้หมด
มี
ครับ
มีส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราหาได้ในชุมชนเนาะมีกล้วยใช่ไหมคะเอามาทำเป็นกล้วยตากอย่างนี้เหรออืม
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ามีหัตถกรรมด้วย
ครับ
อ่าค่ะแล้วนอกจากสมาชิกของกลุ่มเห็นบอกว่าได้รับความรู้จากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคแปดแล้วก็ยังได้ไปรับความรู้เพิ่มเติมจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายตรงนี้เราไปเรียนรู้เรื่องอะไรมาบ้างคะผู้ใหญ่
ครับ ศูนย์ศึกษาเนี่ยจะเป็นทฤษฎีใหม่อ่าแล้วก็เรื่องเรื่องของ แปรรูปเรื่องของอะไรเนี่ยทุกๆอย่างฮะในกลุ่มนี้ที่จะมาทำได้อยู่
อืม แล้วแล้วเราไปเรียนรู้ยังไงคะเจ้าหน้าที่มาสอบถามเราหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยกลุ่มเราต้องพัฒนาแล้วนะงั้นไปหาศูนย์กันดีกว่า ยังไงคะตรงเนี้ยอืมอืม
ไม่ฮะ ศูนย์พอพอเราตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้มีกลุ่มสมาชิกนะฮะหน่วยงานทุกหน่วยงานจะเข้ามาหาที่กลุ่มส่วนมาก
อ๋อ
ครับ
ค่ะ มาหาแล้วก็มาชักชวนให้เราไปรับความรู้เพิ่มเติมเนาะอืม
ครับ ส่วน ฮะเพิ่มเติมให้เป็นกลุ่มให้มันให้มันไปอยู่แบบยั่งยืนขึ้นไปอีกครับ
ค่ะค่ะแล้วตอนนี้ที่บอกว่าทำในเรื่องของเกษตรผสมผสานนี่เราทำกันเอากลับไปทำที่บ้านหรือว่ามีพื้นที่ของของตรงกลุ่มที่เราทำร่วมกันคะผู้ใหญ่
กลุ่ม ไม่ฮะเอ่อคือผสมผสานนั่นคือบุคคลตัวใครตัวมันนะครับอยู่ในพื้นที่คนละพื้นที่กันครับ
อ่า
ในหมู่นี้
อ่า
ครับทำกันคนละอย่างสองอย่างก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับในกลุ่มนี้หมู่นี้
อืม อืม ค่ะทำอะไรกันบ้างอย่างเช่นของผู้ใหญ่ทำอะไรด้านเกษตรผสมผสาน
ของผมแล้วครับมีด้านสัตว์เลี้ยงสัตว์ทำนา
อืม
แล้วก็ทำพวกพืชผัก แล้วก็ ทำ เกษตรไอ้แบบไม่ได้ทำเชิงเดียวครับทำหลายๆอย่างนะครับ
อืม
ล้มลุกไปแล้วก็เป็นรายวันรายเดือนรายปีอะไรไปอย่างนั้นนะครับ
อืมเพราะว่ามันจะได้มีรายได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะอย่างที่ผู้ใหญ่บอกรายวันรายเดือนรายปี
ครับผม
ทีนี้พอพูดถึงผลผลิตด้านเกษตรผสมผสานผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกไปอย่างที่ผู้ใหญ่บอกเมื่อสักครู่เราปลูกกล้วยไว้ในแปลงเกษตรแล้วเราก็เอามาทำเป็นกล้วยตากกล้วยอบเห็นบอกว่าใช้พลังงานสะอาดด้วยใช่ไหมคะอันนี้
ครับ ครับ ใช่ครับพลังงานแสงอาทิตย์เนื่องจากหน่วยงานพลังงานจังหวัดอ่ะ ให้มาในในกลุ่มสมาชีพนี่คือที่ได้มาก็เพราะว่ากลุ่มของเราหนาแน่น
อืม
คือ ร่วมมือร่วมใจกันดีอ่ะเขาเลยให้ โดมโพลาอะไรโดมโพลาโพลี่อะไรเนี่ยมา
อ๋อเป็นโดมให้เอาไป
ครับ ครับ
ไปอบในโดมนั้นใช่ไหม
ครับโดมตากกล้วย
อุ้ยอย่างนี้มันก็สะอาดด้วยสิปราศจากฝุ่นแมลง
ครับปราศจากทุกอย่างครับ
อืมอืม พอเราทำได้แล้วเอาไปจำหน่ายที่ไหนล่ะคะผู้ใหญ่
จำหน่ายศูนย์ศึกษาห้วยทรายครับ
อ๋อส่งไปจำหน่ายที่ศูนย์
ครับ
อุ้ยขายขายดีไหมคะเนี่ย
ขายดีฮะ
<laughs> ค่ะสมาชิกทำกันไม่ทันเลยทีเดียวว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
อืมนอกจากตรงนี้แล้วเอ่อในเรื่องของกิจกรรมค่ะพอเราเราผลิตได้ตรงเนี้ยเห็นบอกว่ามันจะมีกิจกรรมที่เราถ่ายทอดให้กับคนอื่นด้วย ใช่ไหมในกลุ่มของเราอืม
ได้ครับ เรื่องของ ของผมก็มีเรื่องของผลิตภัณฑ์ไม้กวาดฮะเราจะพัฒนาสู่ เอ่อเราจะไม่เก็บไว้แต่เพียงผู้เดียวจะสู่ผู้อื่นแบ่งปันผู้อื่นเนื่องในเขตบริเวณรอบข้างคือโรงเรียน
อืม
โรงเรียนเราจะเราจะให้ เราจะฝึกเราไปจะเป็นบรรยายสาธิตการทำไม้กวาดให้กับโรงเรียนเพื่อประหยัดรายได้เพิ่มรายจ่ายให้ประหยัดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับโรงเรียนบ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืมให้เด็กๆได้ทำไว้จำหน่ายด้วยอืม
ครับ ครับให้เด็กๆไว้ใช้ในในกิจการโรงเรียนเขาแหละครับ
วัสดุ อ๋อให้เขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อว่าอย่างนั้นเถอะอ่า
ใช่ครับประหยัดงบประมาณ
อืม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 โอ้แล้วอย่างนี้สอนไปกี่รุ่นแล้วคะเรื่องการทำไม้กวาดเนี่ย
อ๋อ ทุกปีครับ
อืม
ตั้งแต่ทำมาผมผมจะมีมี นโยบายทำทุกปีแต่ละโรงเรียนครับ
อืม บริเวณใกล้ๆกับในพื้นที่ของเรา
ครับ พื้นที่ครับครับ
อืมค่ะอ่ะเนี่ยทั้งสอนคนอื่นทั้งสร้างผลผลิตเอาไปจำหน่ายตรงนี้เวลาเราทำกิจกรรมหรือว่าเราผลิตหรือเราทำทำผลิตภัณฑ์ได้แล้วจำหน่ายแล้ว จัดจำหน่ายเรียบร้อยในตัวรายได้ล่ะคะผู้ใหญ่เรามีการจัดสรรปันส่วนให้กับสมาชิกของเรายังไงบ้าง
สมาชิกที่มาทำร่วมกับเราเราให้วันละรายวันละวันละสามร้อยบาทเบื้องต้นทำแบบไม่เต็มวันก็หาเวลาว่าง ครั้งหนึ่งห้าสิบอันร้อยอันอะไรก็แบ่งปันกันไปครับผมให้วันละสามร้อยบาท
อืม ค่ะ
ครับ
อืมก็มารวมกันที่ที่ศูนย์
ครับ
อ่านั่งทำกันที่นี่ก็จะมีรายได้ในทุกๆวันที่มาทำอ๋ออันนั้นก็คือมาจากรายได้ของการจัดจำหน่ายแล้วเราก็เอามาใช้บริหารจัดการตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับ
ค่ะอ่ะแล้วเวลานี้กลุ่มของเรากลุ่มสัมมาชีพโป่งเก้งพัฒนาได้รับการคัดเลือกแล้วให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานตรงนี้ค่ะในเรื่องของการจัดการแบ่งปันความรู้ให้กับคนในชุมชน แล้วก็คนอื่นที่สนใจเราจัดการยังไงบ้างคะผู้ใหญ่มีฐานเรียนรู้ไหม
มีฮะ
อ๋อ ยังไงคะ
เรียนรู้เรื่องของของเรื่องเรียนรู้มันกว่าผลิตภัณฑ์พวก อะไรต่ออะไรนะครับมีทุกอย่างครับ
อืมมีมีหลายฐานเลยสิคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรื่องของฐานเรียนรู้
เออ ครับ ปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันภายใต้ของการดำริคือมันจะผูกพันเกี่ยวกับหญ้าแฝกปัจจุบันก็จะมีเรื่องของหญ้าแฝกขึ้นมาอีกรูปแบบอีกอีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม อืมมีแปลงปลูกแฝกอยู่ในในศูนย์เราด้วยถ้าอย่างนั้น
ครับครับ
อืมค่ะแล้วทีนี้ถ้าคนสนใจอยากไปเรียนรู้เนี่ยในหนึ่งวันถ้าสมมุติว่าเขาไปแล้วไปหาผู้ใหญ่บุญเสริมที่ศูนย์เขาจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างอะคะ
อ๋อถ้าเน้นเน้นกันเรื่องเรื่องไม้กวาดก็วันหนึ่งก็ อาจจะเป็น <laughs> อาจจะทำได้สำเร็จครับ
อ่าแล้วแต่ว่าสนใจด้านไหนใช่ไหมอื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 ม
แล้วแต่ ครับ ครับสนใจเรื่องใดได้เลยครับ
ค่ะอยากลองทำไม้กวาดก็จะมีการสอนทำไม้กวาดถ้าสนใจเรื่องการเกษตรล่ะคะจะสอนอะไรบ้าง
ครับ เกษตรก็มีเรื่องของ เรื่องของสัตว์นะครับเรื่องของสัตว์เรื่องของทำไร่
อืม
ทำไร่ก็คือปลูกผักปลูกอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับที่เป็นรายได้เสริม
อืมเราก็จะแนะนำเป็นขั้นเป็นตอนว่าควรจะปลูกอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ครับ ครับครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วสอนทำผลิตภัณฑ์เนี่ยนอกจากไม้กวาดจะสอนทำอย่างอื่นด้วยไหม มีไหมคะ
มันมีครับในกลุ่มก็มีผลิตภัณฑ์จากสบู่จากจากไผ่
โอ้ยหลายอย่างนะเนี่ย
อ่าเรื่องของผลิตภัณฑ์จากไม้
อืม
ไม้เศษไม้อะไรมาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้
อืม โอ้แต่พูดถึงง่ายสุดไปเรียนรู้ถ้าเพียงมีเวลาไม่มากวันเดียวนี่เรื่องทำไม้กวาดนี่ก็ก็น่าจะทำจนเสร็จใช่ไหมคะอย่างที่ผู้ใหญ่บอกอ่าแล้วก็ต้องไปอุดหนุนด้วยนะกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์
ครับครับ
<laughs>
<laughs> ได้ครับ
ค่ะทีนี้ในในพื้นที่ของเราตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่มีคนมาดูงานบ่อยไหมคะถ้าไม่ใช่นักเรียนนะ
ไม่มันก็มีแล้วแต่เขาจะจัดมาแล้วครับ
อ๋อมาจากทางไหนอะคะศูนย์ส่งมา
ก็มีงานหน่วยงานหน่วยงาน
หรือว่าไง อืมอืม
ของของอำเภอบ้างของตำบลบ้างของศูนย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ทางผู้ใหญ่กับสมาชิกก็พร้อมจะแบ่งปันความรู้ให้
ครับ ครับ
ค่ะค่ะทีเนี้ย มีคนน่าจะสนใจเพิ่มเติมในเรื่องของการไปเยี่ยมชมที่ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานที่บ้านโป่งเก้งพัฒนาที่กลุ่มสัมมาชีพของเราตรงนี้เขาสามารถติดต่อผู้ใหญ่โดยตรงได้เลยหรือเปล่าคะ
ได้ครับต่อติดต่อได้เลยครับที่เบอร์นี้แหละครับ
อ่า ค่ะอ่ะ ผู้ใหญ่แจ้งเบอร์ได้เลย
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปดหกหนึ่งห้าสามครับ
อ่าโทรหาผู้ใหญ่บุญเสริมได้นะคะว่าสนใจอยากมาเรียนรู้ดูงานกับผู้ใหญ่นะคะที่ศูนย์
ครับ ครับ เรียนฟรีฮะเรียนฟรี
เรียนฟรีค่ะ
ครับเรียนฟรี
อีกหนึ่ง อีกหนึ่งเรื่องผู้ใหญ่พอกลุ่มของเรากลุ่มสัมมาชีพโป่งเก้งพัฒนาได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วผู้ใหญ่รู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
ก็รู้สึกดีใจอะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเราก็ต้องจัดซื้อจัดหาซื้อเขาทุกอย่างเนื่องจากเราไม่ทำไม่เป็น
อืม
หน่วยงานมาให้ความรู้ ตาปรัชญาของพ่อหลวงเนี่ยก็คือ เราก็รู้สึกว่าจะทำสืบเนื่องต่อไปจะทำให้หมู่บ้านและตำบลอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ
อืมค่ะได้ค่ะแหมวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บุญเสริมทับอุ่นนะคะที่เป็นตัวแทนของกลุ่มเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นประธานกลุ่มสัมมาชีพชุมชนหมู่บ้านโป่งเก้งพัฒนามาร่วมพูดคุยกับทางจสร้อยขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้เลยจากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะทาง YouTube JS หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงทาง Facebook สำนักงานกปรด้วยค่ะติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ